ณ บ้านหนองสะเล็กในชนบท มีเรื่องเล่างามงดทุกสถาน ชายหนุ่มน้อยผู้ใจดีเป็นตำนาน ใครเล่าขานเขากตัญญูแม่ตาบอด น้อยเลี้ยงวัวไว้6ตัวในคอกบ้าน ทุกฤดูกาลวัวให้น้ำนมหวาน แต่เช้าตรู่น้อยตื่นเพื่อเตรียมการ นมพร้อมทานนั่งขายทุกวันไป นั่งยิ้มแย้มเรียกคนมาซื้อนม ส่งยิ้มกลมทักลูกค้าพาสดใส พูดคำหวานเรียกแม่จ๋าทุกคราไป ขายถูกให้เพราะน้ำใจเขาแสนดี แม้ขายหมดทุกวันเงินยังน้อย เพราะน้อยคอยช่วยผู้ทุกข์ไม่หน่ายหนี บางครั้งขายราคาถูกแถมให้ฟรี จึงไม่มีเงินมากเหมือนคนอื่น ข่าวว่านมของน้อยนั้นยอดเยี่ยม ถึงหูเหี้ยมพ่อค้าจากเมืองไกล ทิดทวนไอ้แม่นไอ้แกลกคิดการใหญ่ รุดเร่งไปถึงบ้านหนองสะพลัน พ่อค้าทั้งสามเห็นน้อยขายนมดี ความโลภมีวางอุบายเล่ห์มหัน หลอกกับน้อยว่าขายนมในเมืองนั้น กำไรพลันซื้อวัวได้เพิ่มเติม น้อยหลงเชื่อด้วยน้ำใจไม่ทันคิด ว่าคนลิ้นลมพิษจะทำร้าย คืนหนึ่งพวกพ่อค้าแปลกลับกลาย ขโมยวัวหายออกไปในยามดึก เช้ารุ่งขึ้นน้อยตื่นมาเห็นคอกว่าง ใจอ้างว้างวัวรักหายไปไหน เฝ้าเป็นห่วงออกตามฝูงวัวไป ถามใครๆเห็นวัวช่วยบอกที จนได้ข่าวจากชาวบ้านที่เดินมา เขาบอกว่ามีพ่อค้านมคนใหม่ ที่ตลาดต้มนมขายลองตามไป น้อยร้อนใจตามดูให้เห็นแจ้ง พอไปถึงเห็นฝูงวัวถูกผูกไว้ ไม่สงสัยวัวของน้อยถูกลักพา เขาชี้บอกพวกพี่นั้นกำหนา ที่ได้มาของนั้นคือขโมย ทิดทวนโวยไอ้บ้าอย่ามาตู่ ดูก็รู้วัวนั้นของพวกฉัน น้อยผิวปากครวญเพลงคุ้นเคยลั่น เหล่าวัวนั้นหลุดดิ้นวิ่งออกมา เสียงของน้อยคุ้นเคยไม่ต้องหา พวกวัวพากันถีบคนมาขวาง เหล่าขโมยร่วงพลอยจนร้องคราง ถูกมัดวางตำรวจมาจับไปเอ่ย ความดีนั้นไม่อาจสร้างความร่ำรวย แต่ก็ช่วยให้ชีวิตไม่ขัดสน ความโลภมากแม้นก่อทุกข์ให้กับคน แต่ท้ายตนนั่นแหละที่จะซวย อย่าลืมกดติดตาม klonjeedjad